EP 106 หลนเต้าเจี้ยว วัตถุดิบ หมู แรกนำเต้าเจี้ยวมาปั่นหยาบๆก่อน ผัดหมูสับกับหัวกะทิสักครู่ แล้วใส่เต้าเจี้ยวลงไป ใส่หอมแดงตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำมะขามเปียก เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนงวดลง แล้วค่อยใส่ไข่ลงไป ผัดต่อไปสักครู่ เติมหัวกะทิเพิ่มลงไปด้วย เคี่ยวต่อจนไข่สุก สุดท้ายใส่พริกลงไป เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เลยทานเคียงคู่กับผักสด อร่อย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ